คุณคา่ามักซ่อนอยู่ภายใต้รายละเอียดความตั้งใจมุ่งมันเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ดีที่สุด ร่องงานไฟฟ้าเป็นงานที่เต็มไปด้วยรายละเอียดและต้องการความปลอดภัยเพื่อส่งต่อพลังงานไปสู่วิถีชีวิตของโลกแห่งพลังงานไฟฟ้าที่มีความต้องการเพิ่มมากขึ้น KJL ผู้นำนวัตกรรมตู้ไฟรางไฟ ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าเพื่ออนาคตของทุกคนเราเติบโตควบคู่และเคียงข้างไปกับโลกแห่งพลังงานไฟฟ้าอย่างล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นที่ทำงานอัตโนมัติอย่างเต็มระบบ แมนยำด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันที่เหมาะสมกับรูปแบบขนาดประเภทของชิ้นงานงานสีคุณภาพด้วยเทคโนโลยีจากสวิตเซอร์แลนด์ที่มีความทนทานยืดหยุน่นปรับเปลี่ยนสีตามความต้องการโดยไม่กระทบต่อสายพานการผลิต อีกทั้งยังนำเม็ดสีส่วนเกินกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าเลือกใช้พลังงานสะอาดเพื่อก่อให้เกิดมลพิษน้อยที่สุดเรา KJL ยังสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆตอบสนองต่อความต้องการของตลาดที่มีความหลากหลาย และได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำระดับโลกอย่าง Schneider Electric จากประเทศฝรั่งเศสภายใต้ระบบการติดตามชิ้นงานแบบเรียลไทมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดให้แก่สายผ่านการผลิตทำงานต่อเนื่อง7วัน24ชั่วโมงสามารถผลิตสินค้าได้เพิ่มขึ้นจาก20ล้านชิ้น เป็น30ล้หลานชิ้นต่อปีความต้องการสินค้าของ KJL ที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ตัวแทนจำหน่ายของ KJL เพิ่มมากขึ้นจนครอบคลุมไปทุกจังหวัดในประเทศไทยยกระดับการกระจายสินค้าให้เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นจนก้าวเข้าสู่การเป็นบริษัทมหาชนในปี2022และเพื่อยกระดับ คุณภาพของงานด้านไฟฟ้าเรายังได้สร้าง KJL Network เครือข่ายผู้เชี่ยวชาญงานไฟฟ้าจากทั่วประเทศเสริมทักษะความรู้ความมีมาตรฐานความมั่นคงทางอาชีพโดยมีผู้สนใจเข้าร่วมเครือข่ายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสร้างสังคมแห่งองค์ความรู้อย่างแข็งแกร่งและเครือข่ายที่เหนียวแน่นจนไปถึงการสร้างศูนย์นวัตรกรรม KJL Innovation Campus หรือขินศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมไฟฟ้าการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์โลหะแบบครบวงจรเตรียมพร้อมก้าวสู่อนาคตของโลกแห่งพลังงานไฟฟ้าที่ไม่หยุดนิ่งติดตั้งง่ายส่งงานไวปลอดภัยและคงคุณภาพสั่งด่วนได้เร็ว เราขอเป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของคุณเพื่อร่วมกันส่งมอบคุณค่าไปสู่วิถีชีวิตของโลกพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคต Better together เติบโตไปด้วยกัน KJL ผู้นำนวัตกรรมตู้ไฟรางไฟขับเคลื่อนไฟฟ้าเพื่ออนาคตคุณ